สวัสดีครับ พี่เข้มทางบอลมาแล้วนะครับผมเมื่อวานก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะผมวันนี้ขอแก้มือหน่อยแต่อย่าลืมขยับเข้ากลุ่มของผมนะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้จัดพรีเมียร์ลีกให้ 4 ตัวเน้นๆเลยนะครับผมก็เป็นคู่ไบรตันแอนด์โฮฟต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะผมไบรตันฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้ไป2นะครับส่วนเซาท์นะผมถือว่าฟอร์มตกลงมากอุตส่าห์ว่าปลดล็อกชนะอาร์เซนอลมาได้ผมแต่นัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้มานะครับผมแต่ฟอร์ม5นัดหลังสุดเขาก็ชนะไปแค่นัดเดียวเสมอ1แพ้ไปถึง3นะครับแต่ head to head นัดแรกที่จบกันไปแล้วผมคู่นี้นะก็เป็นทางไบรตันไปเยือนแล้วก็จบด้วยเสมอ1-1นั่นเองนะครับนัดล่าสุดของไบรตันนะผมก็โดนแมนซิตี้นะครับผมกระทำชำเรามา3-0นะครับผมแต่ฟอร์มในบ้านเขาเสมอนอริชแพ้สเปอร์ 2-0 แพ้ ลิเวอร์พูล 2-0 นะครับผมแล้วก็แพ้แอสตันวิลล่า 2-0 แล้วก็แพ้เบิร์นลี่ 3-0 นะครับก็สถิติในบ้านก็ถือว่าไม่ดีเอาซะเลยก็ยังไม่ชนะใครในบ้านตัวเองเลยนะครับกลับกันกับเซาท์แฮมป์ตันนะผมนัดล่าสุดไปเยือนเบิร์นลี่ก็แพ้มานะผมแต่ฟอร์มไปเยือนของเขานะผมเสมอลีดนะครับผมไปเยือนแอสตันวิลล่าแพ้ 4-0 นะผมไปเยือน แมนยูจบเสมอและไปเยือนสเปอร์ชนะ 3-2 นะครับผมเก่งกับสเปอร์อย่างเดียวเลยสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมตอนนี้ครับผมไบรตันกับเซาท์นะผมก็อยู่ลำดับที่ 12 และ 13 นะครับส่วน สำหรับไบรตันนะผมอยู่ 12 คือแข่งทั้งหมด 33 นัดนะผมชนะไป 9 เสมอ 13 แพ้ 11 นะครับผมยิงไปทั้งหมด 29 ลูกเสียไปถึง 40 ลูกนะผมเก็บได้ 40 คะแนนกลับกันนะผมกับเซาท์แฮมป์ตันนะผม 33 นัดเหมือนกันนะชนะ 9 เสมอ12 นะผมและแพ้ไปถึง 12 นะยิงได้38เสียไปถึง 54 ประตูนะผมเก็บได้ 39 คะแนนก็ตามไบรตันอยู่แค่คะแนนเดียวนะครับมาดูฟอร์มในบ้านของไบรตันนะครับผมก็ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไบรตันของเขาก็คือ 16 นัดในบ้านของเขาชนะไปแค่ 3 นัดเสมอไป 6 และแพ้ไปถึง 7 นะครับผมถือว่าแย่มากนะครับผมส่วนทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมก็ 16 นัดเหมือนกันนะผมฟอร์มไปเยือนนะชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ไป 8 ก็คือว่าดูแย่ทั้งคู่นะครับผมและนัดนี้ผมมองว่าโอกาสที่จบเสมอมีสูงมากนะครับผมมีสูงอย่างมากนัดนี้ผมเลยมองว่าไปมองที่เซาท์แฮมป์ตันดีกว่านะผมและเรื่องความพร้อมคือเซาท์แฮมป์ตันก็ดูดีกว่านะผมยังไม่มีตัวเจ็บด้วยนะนี้จิ้มไปที่เซาท์แฮมป์ตันนะผมไปเยือนยันเสมอนะครับ และไปดูอีกหนึ่งคู่นะครับผมก็เป็นคู่เบิร์นลี่ต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมป์ตันนะครับผมเบิร์นลี่ฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้ไป2นะครับผมส่วนวูฟแฮมป์ตันฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ3แพ้ไป2นะครับ head to head นัดแรกที่เจอกันก็เป็นทางเบิร์นลี่นะผมไปเยือนวูฟนะผมจบได้เสมอ0-0นั่นเองนะครับผมตอนนี้เบิร์นลี่กำลังต้องการแต้มอย่างมากนะผมเพื่อจะหนีตกชั้นให้ได้เพราะว่านัดล่าสุดเขาเพิ่งชนะเซาท์แฮมป์ตันมาด้วยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือเอเวอร์ตันต้องไปเจอกับลิเวอร์พูลด้วยน่าจะเป็นเรื่องที่เขาอยากจะชนะเพื่อหนีแต้มขึ้นไปนะครับก็ฟอร์มในบ้านเขาก็ชนะเอเวอร์ตันมาด้วยนะครับผมพ่ายกับแมนซิตี้ 2-0 พ่ายกับเชลซี 0 แล้วพ่ายกับเลสเตอร์ 2-0 ถ้าเปรียบเทียบแล้วถ้าไม่ได้เจอทีมที่แข็งแกร่งจริงเขาก็ยังแบบยันเสมอและชนะได้อยู่นะสำหรับเบอร์ลี่แล้วมาดูนัดล่าสุดของวูฟนะผมเพิ่งไปเยือนนิวคาสเซิลมาก็แพ้มาแล้วผมไปเยือนเอเวอร์ตันชนะมา 1-0 ไปเยือนเวสต์แฮมแพ้มาไปเยือนอาร์เซนอลแพ้มา 2-1 นะครับ มาดูลำดับตอนนี้นิดนึงนะครับผม วูฟแฮมป์ตันนะผมก็ไม่ได้ลุ้นพื้นที่แชมป์ บอลยุโรปนะครับผมถามว่ามีลุ้นอยู่ไหมมันก็มีอยู่ครับผมแต่ว่าต้องชนะเท่านั้นนะครับผมต้องชนะถึง 2-3 นัดติด2นัดติดนะครับผม2นัดติดก็ถึงจะหลุดขึ้นมาอยู่ที่6แซงแมนยูได้นะครับผมแต่มันมีเวสต์แฮมที่คั่นอยู่แต่เวสต์แฮมชนะนัดนี้ก็จะแซงแมนยูขึ้นมาอยู่อันดับที่6ก็ไปได้พื้นที่บอลยุโรปนะครับส่วนเบอร์ลี่นะผมถ้าชนะนัดนี้นะผมแซงนะครับผมแซงเอเวอร์ตันไปเลยนะครับผมแต่จะแข่งมากกว่า1นัดนั่นเองนะผมแต่เขาก็ยังหลุดพื้นที่สีแดงไปได้นะครับ มาดู ฟอร์มในบ้านของเบอร์ลี่นะผมก็ตอนนี้ฟอร์มในบ้านเขา16นัดชนะไป4เสมอ6แพ้6นะครับผมก็ยังถือว่าเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะส่วนวูฟแฮมป์ตันฟอร์มไปเยือนก็ถือว่าดูดีเลยก็16นัดเขาชนะไปถึง8เสมอ2และแพ้ไปแค่6นะครับ คู่นี้นะครับผมก็ต้องยอมรับจริงว่าทางวูฟแฮมป์ตันก็ดูน่ากลัวแต่ว่า ถ้ามองโดยรวมแล้วนะครับผมเบอร์ลี่นะครับผมความพร้อมก็จะนำทัพไปด้วยนิกโป๊ปนะครับผม แล้วก็กองกลางก็จะขาด กุดมูซันนะครับผมกับเวสต์วูดนะครับผมที่ว่าขาดไปนะแต่ก็ยังมีตัวแฮร์รี่บาร์นอะไรเงี้ยก็ยังพอดูดีอยู่ส่วนทาง วูฟแฮมป์ตันนะครับผมก็จะมีดานิเอลโพเดนนะครับผมโรเบนเนเวสนะ แม็กคิงแมนนะครับผมแล้วก็ ยานาฮูเฟอร์นะครับผมที่ยังไม่พร้อมนะที่เหลือก็พร้อมหมดด้านนี้ผมเลยมองว่า เบอร์ลี่ความต้องการแต้มสูงกว่าวูฟนะครับผมเพื่อหนีตกชั้นนัดนี้จิ้มไปที่เบอร์ลี่ดีกว่านะครับผมวันนี้มองไปที่เบอร์ลี่เจ้าบ้านอีกหนึ่งทีมจิ้มไปได้เลยนะครับ แล้วไปดูคู่ที่3นะครับผมก็เป็นศึกลอนดอนดาร์บี้นะครับผมคู่ระหว่างสิงห์บลูเชลซีต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ด สิงห์บลูเชลซีนะผมฟอร์มนัดหลังสุดก็ชนะไป3แพ้ไป2นะผมนัดล่าสุดก็แพ้อาร์เซนอลมา 4-2 ก็เป็นเรื่องที่ ตอนนี้ฟอร์มในบ้านของเชลซีถือว่าดูหนักมากนะครับผมกลับกันนะผมกับเวสต์แฮมฟอร์มนัดหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้ไป1นะแพ้แค่นัดเดียวเองนะแต่เน้นเสมอไป2นัดนะครับ head to head นัดแรกที่เจอกันนะผมเป็นเชลซีไปเยือนนั่นก็แพ้เวสต์แฮมมา3-2นะนัดล่าสุดของเชลซีนะผมก็คาบ้านก็แพ้ให้กับอาร์เซนอลคาบ้านนะแต่ใน FA ครับชนะพาเลซมาได้ 2-0 นะผมแล้วก็ฟอร์มในบ้านอีกหนึ่งนัดก็ชนะแพ้เบรนท์ฟอร์ดนะผมแพ้มาดริด ชนะนิวคาสเซิลแค่นัดลูกเดียวนะครับผมก็ยังถือว่ายังฟอร์มในบ้านก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกลับกันกับเวสต์แฮมนะผมนัดล่าสุดก็เสมอกับเบอร์ลี่มาก่อนหน้านั้นไปเยือนลียงก็ชนะมานะผมไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดแพ้มา 2-0 นะผมแล้วก็ไปเยือนสเปอร์แพ้มา 3-1 ไปเยือนเซบีย่าแพ้มา 1-0 นะครับก็อย่างว่านะผมเวสต์แฮมตอนนี้ก็ต้องไปพูดถึงเขาถ้าชนะนัดนี้นะเขาก็กระโดดแซงแมนยูขึ้นไปนะแต่ถ้าพูดถึงความตั้งใจแล้วผมยังมองว่าเขายังแอบมองบอลยุโรปมากกว่านะครับมาดูเชลซีนะครับผมก็31นัดของเขาชนะไป18เสมอ8แพ้แค่5อยู่อันดับที่3นะผมแต่ตามลิเวอร์พูลอยู่ถึง14คะแนนก็ลุ้นหมดโอกาสลุ้นที่2แล้วนะครับผมก็รอดูอาร์เซนอลที่ไล่จี้ขึ้นมาเหลือแค่2คะแนนแล้วก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะแต่เชลซีแข่งน้อยถึง2นัดนะครับส่วนทางเวสต์แฮมนะครับผม33นัดของเขาชนะ15เสมอ7แพ้ไป11นะครับผมก็มี52คะแนนตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แค่2คะแนนนะครับมาดูฟอร์มในบ้านของเชลซีนะครับผมก็ฟอร์มในบ้านเขา15นัดนะผมชนะไป7เสมอ5แพ้ไป3นะครับผมส่วนทาง ฟอร์มไปเยือนเวสต์แฮมนะผม16 นัดนะชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ไป 7 นะครับผมถ้าพูดโดยรวมแล้วก็ต้องแอบมองว่า เชลซีดูสถิติดูเหนือกว่านะครับตอนนี้นะผมความพร้อมนะของเชลซีก็ถือว่าดูดีนะครับผมก็กองหน้าแวร์เนอร์ฮาแวร์ตลูกากูนะครับผมพูลิซิชพร้อมหมดกองกลางก็มีตัวเปลี่ยนเยอะนะครับผมถือ จะไม่มีโควาซิชอย่างเงี้ยไม่มีอาร์สันโอดอยก็ผมยังมองว่า ดูดีอยู่กองหลังก็ไม่มีลูดิเกอร์นะครับผมก็เบนชีวิลก็แต่ว่าเตียโก้ติวากพร้อมแล้วนะผมเอเวริกูเอต้านะคิดเตนเต้นแล้วก็ชาลูบานะครับผมอาจจะเป็นในอัพนี้นะส่วนทางเวสต์แฮมนะผมก็จะขาดแค่กองหลังอย่างเคียซูมานะครับผม อิซาดิออฟนะครับผมแล้วก็ออกบันน่านะผมที่เหลือก็พร้อมเหมือนเดิมก็เป็นมิคาเอลอันโตนิโอยามาริโก้นะกองกลางก็ลาซินี่โบเว่นนะครับผมแล้วก็ วาลาซิดนะ โทมัสซูเชกแล้วก็ดีแคนไลท์นะครับผมกองหลังก็จะเป็นเคสเวลนะครับผมเค้กดอสันนะครับผมแล้วก็วลาดิเมียร์คูฟาวที่กลับมาแล้วแล้วก็เบนจอห์นสันนะครับกอง ผู้รักษาประตูก็เป็นลูคัสฟาเบงกี้นะครับก็ถือว่าดูดีทั้งคู่ line up นะผมแต่ผมก็ยังมองว่าเวสต์แฮมยังไงก็ต้องไปเน้นบอลยุโรปมากกว่านะครับผมนัดนี้จิ้มไปที่ เชลซีมีชัยแน่นอนในบ้านนะครับ แล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมไปจัดให้นะครับผมก็เป็น ลิเวอร์พูลต้อนรับการมาเยือนของเอฟเวอร์ตันนั่นเองนะครับผมลิเวอร์พูลตอนนี้ก็ตกมาอยู่อันดับที่2นะฟอร์ม5นัดหลังสุดของเขาก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมชนะไป3เสมอไป2ส่วนทางเอฟเวอร์ตันนะผมฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ1เสมอ1แพ้ไปถึง3นะครับ head to head นัดแรกที่เจอกันก็เป็นลิเวอร์พูลบุกไปเยือนเอฟเวอร์ตันนะผมก็กดไปถึง4-1นะครับ มาดูนัดล่าสุดของลิเวอร์พูลนะครับผมโชว์ฟอร์มโหดกดศึกในศึกแดงเดือดกดแมนยูไปถึง4-0นะผมก่อนหน้านั้นฟอร์มในบ้านเสมอเบนฟิก้านะครับผมชนะวัตฟอร์ด 2-0 นะแล้วก็ต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานนะผมแล้วก็ชนะเวสต์แฮม 1-0 นะก็ยังถือว่าดูดีนะในลีกก็ยังไม่แพ้ใครเลยในบ้านนะครับ ส่วนทางเอเวอร์ตันนะผมนัดล่าสุดก็เพิ่งเสมอเลสเตอร์มานะผมแต่ฟอร์มก่อนหน้านั้นไปเยือนเบิร์นลี่ก็แพ้ 3-2 ไปเยือนเวสต์แฮมแพ้ 2-1 นะผมไปเยือนพาเลซแพ้ 4-0 และไปเยือนสเปอร์แพ้ 5-0 ฟอร์มไปเยือนของเอเวอร์ตัน แย่จัดๆนะครับผมใช้คำว่าแย่จัดๆเลย ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็อย่างว่านะผมตามแมนซิตี้อยู่4คะแนนนะผมแต่แข่งน้อยกว่า1นัดถ้าชนะนัดนี้ก็จะไปเหลือ1คะแนนเหมือนเดิมนะครับก็ถือว่ายังดูดีนะผมส่วนเอเวอร์ตันนะผมถ้าแพ้นัดนี้นะผมโดนเบิร์นลี่แซงแน่ๆนะครับผมก็คือเบิร์นลี่ที่ต้องแข่งก่อนนะถ้าเบิร์นลี่ชนะวูฟมาได้นะครับผมคือโดนแซงแน่ๆเลยครับผมตอนนี้นะผมลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มโหดมากอย่างฟอร์มในบ้าน16นัดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่แพ้ใครเลยนะผม16 นัดของเขาชนะไปถึง13เสมอไป3นะผมและเสียแค่7ประตูยิงได้ทั้งหมด43ประตูนะโคตรโหดนะครับผมสำหรับลิเวอร์พูลตอนนี้นะส่วนฟอร์มไปเยือนของทางเอเวอร์ตันก็ไม่ต้องพูดถึงครับผมก็15นัดเขาชนะแค่นัดเดียวนะเสมอไป3และแพ้ไปถึง11นะผมดูแย่อย่างจัดๆเลยนะครับตอนนี้ครับผมก็ต้องถ้าพูดถึงความพร้อมนะครับผมก็คือ ขาดแค่เฟอร์มิโนตัวเดียวสำหรับลิเวอร์พูลครับผมที่เหลือพร้อมหมดซาร่า เดโกโจต้านะครับผมแล้วก็เป็นลุยดิอาร์ตอาจจะได้ลงนัดนี้นะครับผมแล้วจอร์แดนเฮนสันฟาบินโยดาบิเกต้ากองหลังฟานไดนะผมโรเบอร์สันและเทนเนอร์ซันเดอร์อาโนแล้วก็ โกนาเต้ก็อาจจะได้ลงนัดนี้แล้วผมก็ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์อยู่แล้ว ส่วนทางเอเวอร์ตันนะครับผมโอ้โหกองกลางขาดเยอะมากนะครับผมฟานเดอร์เบกทอมเดวี่นะครับผมหรือ แอนดอสเทาเซนอะไรคือกองกลางขาดเยอะกองหน้าขาด1ตัวนะครับผม กองหลังขาด1ตัวนะผมก็ถือว่าถ้าพูดถึงความพร้อมแล้วลิเวอร์พูลดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะผมแต่วันนี้ลิเวอร์พูลเปิดมาถึง2ผมก็แอบว่าดูน่ากลัวนะผมกลัวว่าลิเวอร์พูลจะไปเน้นสกอร์ซะส่วนใหญ่นะครับผมเน้นสกอร์ส่วนใหญ่คือเอาลูกเดียวจบแล้วเอเวอร์ตันก็แพ้ไม่ได้อาจจะมีการเกมรุกสู้กันสูงนะครับผมนัดนี้ผมมองว่าสกอร์สูงมีโอกาสได้ยิ้มแน่นอนนะครับผมตอนนี้จิ้มไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับผม